ข่าวนี้ก็เกี่ยวกับตำรวจอีกเหมือนกัน ที่นครราชสีมา หนุ่มคนนึงงงเลยค่ะ ขับรถมาเจอด่านตรวจ ถูกเรียกเก็บค่าปรับ แต่ตำรวจบอกว่าก็ขอแค่ค่ากาแฟนะสองร้อย
อ๋อค่ากาแฟจะไปซื้อกาแฟเท่าไหร่นะ
สองร้อยกาแฟแพงจัง <laughs> เดี๋ยว
สองร้อยบาท อ่าขอค่ากาแฟ
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
<laughs>
ใครมาคาดเข็มขัดข้างหลังเลยโอ้ค่าเด็กน้อย
ค่าเด็กครับ
อ่ะกาแฟสองร้อยพอ
เขียนเขียนใบสั่ง
เขียนใบสั่งมาแล้วเดี๋ยวพี่ส่งไปตามทะเบียนนะโอเคครับถอยหลังออกซ้ายเลย
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งขับรถมาจากจังหวัดหนองคายจะมุ่งหน้าไปที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ
ใครมาคาดเข็มขัด
ระหว่างทางเนี่ยเขาขับมาเจอด่านตรวจบริเวณเขาปากวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ก็โดนตำรวจเรียกโบกให้จอดรถหน่อยขอดูใบขับขี่หน่อยสักพักตำรวจบอกว่าให้จอดชิดขวารถกระบะอีกหลายคันก็จอดรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะพอจอดเสร็จปุ๊บก็มีตำรวจอีกนายเดินมาหาถามว่าทำไมหลานที่นอนอยู่ด้านหลังไม่คาดเข็มขัดล่ะจากนั้นขอค่ากาแฟสองร้อยบาทค่ะทั้งๆที่ยังไม่ได้ดูใบขับขี่ด้วยเจ้าของคลิปเนี่ยไม่ได้ให้ตามที่ตำรวจขอนะคะแต่บอกว่า ตำรวจเขียนใบสั่งมาให้ก็แล้วกันคือเขียนใบสั่งแทนมานะผมไม่ได้ให้ค่ากาแฟอะไรนะนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ จากข้อมูลเนี่ยทราบว่าด่านจุดนี้ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มถึงตีสอง คนที่ผ่านจุดนี้เขาบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเลย เสียงจากประชาชนเขาฝากไปบอกว่า ตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ใช่มาหาเงินกับประชาชนแบบนี้ แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมตามกันต่อเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปกล่าวหาคุณตำรวจเขาข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามว่าจริงเท็จหรือไม่ว่ากันต่อค่ะ
ครับ